สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านครับ ก็ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะ วันนี้ช่างใจมีโอกาสได้ซ่อม ยามาฮ่า คิวบิก ครับ แก้อาการ ออกตัวกระตุกออกตัวสั่นๆนะฮะ ซึ่งอาการแบบนี้ส่วนมาก ที่เคยพบเคยเจอและเคยซ่อมเนี่ยปัญหามันจะอยู่ในห้องสายพานนะ เดี๋ยวเรามารื้อห้องสายพานดูกันว่า มันเกิดจาก จุดใดของห้องสายพานนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ ออกตัวกระตุกกระตุกตุก ออกตัวสั่นๆสั่นๆนะฮะ ออกตัวกระตุกกระตุกออกตัวสั่นๆโดยมากแล้วจะเจอปัญหาด้านในนี้นะ เดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดู เนี่ยนะ นี่นะ เม็ดมันสึกครับ เม็ดมันไม่เรียบไม่กลม เม็ดที่ดีต้องกลมเป็นทรงกลมครับทรงกลมอันนี้มันมี ส่วนหนึ่งเดียว ส่วนหนึ่งมันแบนมันแบนฮะ มันไม่เป็นทรงกลมทั้งลูก ลูกนี้ดีหน่อย ลูกนี้ดีหน่อยครับ ยังเรียบอยู่แต่ลูกนี้ เนี่ย พบว่ามันไม่เรียบ อยู่5ลูกมีเรียบดีแค่ลูกเดียวครับ นี่อันนี้ดี แต่ที่เหลือ5ลูกเนี่ยมันมีรอยแบบนี้ ซึ่งมันมีผลต่อการใช้งานโดยตรงครับถ้ามีรอยแบบนี้ ถ้าเป็นเยอะกว่านี้ รถจะสั่นทั้งคันเลยนะ อันนี้เพิ่งเริ่มเป็น เดี๋ยวผมไปหาตามหาอะไรชิ้นนี้ก่อน ตอนนี้เราก็ได้อะไรมาแล้วนะ จำนวน6เม็ดด้วยกันนะครับ6เม็ดด้วยกัน เป็นของแท้ของแท้ครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกให้ดู ก็ใครใช้ยามาฮ่าคิวบิกแล้วเจอปัญหา ออกตัวกระตุกกระตุกออกตัวสั่นๆก็ดู คลิปนี้เป็นแนวทางได้ครับ ความเสียหาย เกิดขึ้นจาก เม็ดครับเม็ด อันนี้ของใหม่นะครับ สังเกตว่ามันจะกลมเรียบเลยนะกลม กลมไปทั้งแถบเลย ส่วนของเสีย เนี่ยครับ มันเป็นเหลี่ยมครับ เนี่ยเป็นแค่นี้มีผลต่อการขับขี่เลยนะฮะ ออกตัวกระตุกออกตัวสั่นๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูชามกันมาครับชามนอกชามหน้าด้านนอก จากการสัมผัสนะครับ ผิวนี่มันไม่เรียบเป็น แนวเดียวกันแล้วนะมันโดนสายพานกินจน บริเวณนี้มันจะลึก วันนี้บริเวณนี้จะลึก มันจะไม่ราบเรียบเป็นผิวเดียวกัน เดี๋ยวของใหม่ไม่ดู เนี่ย ถ้าเป็นของใหม่เนี่ยมันจะราบเรียบเป็นแนวเดียวกันไปนะ เป็นองศาเดียวกันนะครับ อันนี้ น่าจะไม่ไหวแล้วนะ ชามหน้าด้านนอก เราจะเปลี่ยนด้วยเหมือนกัน ที่แรกว่าจะเปลี่ยนแต่เม็ดแต่ว่า พอไป test ครับ ยังไม่ผ่านครับมันวิ่งยังไม่ smooth เดี๋ยวต้องไปตามหาชาม มา ชามหน้าตัวในก็เหมือนกันครับมันไม่ราบเรียบเป็นแนวเดียวกันแล้วไม่อยู่ในองศาเดียวกันแล้ว ซึ่งจะแตกต่างกัน กับของใหม่นะที่มันเป็นแนวเดียวกันครับ ก็สรุปในงานนี้เราจะเปลี่ยน เม็ด เปลี่ยนชามหน้าทั้งด้านนอกและด้านใน เพื่อแก้ปัญหา ออกตัวกระตุกกระตุก ออกตัวสั่นๆนะครับ เดี๋ยวขอเวลาประกอบสักครู่ เกียร์ผมประกอบแล้วก็ไปเทสแล้วแหละรอบหนึ่ง แต่ว่าผมใช้ชามชุดนี้ ผลปรากฏว่ามันก็ยังมีอาการสั่นๆอยู่บ้าง ก็เลยต้อง ไปตามหานี่นะครับตัวใหม่มาแทน โอเค นี่ก็มาทางนี้ ตัวนี้เขาจะใช้อะไหล่ร่วมกันกับ มีโอ125นะ ตัว125ตัวหัวฉีด เดี๋ยวต้องเอาลงไปเทสดูก่อน หลังจากที่เราไปเทสมาก็ผลปรากฏว่าก็ผ่านไปด้วยดีครับ จบที่ การที่เราเปลี่ยน เนี่ยครับชุดนี้นะ ชามหน้าทั้งด้านนอกและด้านในแล้วก็ เปลี่ยนเม็ดครับเปลี่ยนเม็ด สำหรับใครที่ใช้ ยามาฮ่า คิวบิก และเจอปัญหาคล้ายๆกันคือออกตัวสั่นๆออกตัวกระตุกกระตุก ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอหยุดคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ